สวัสดีครับ กับผมนะครับนายพิทักษ์ปินใจนะครับ นักศึกษาปริญญาโทนะครับ คณะศึกษาศาสตร์ สาขาการบริหารการศึกษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับ วันนี้ผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้มาถอดบทเรียนผู้บริหารมืออาชีพนะครับ ก่อนอื่นผมก็อยากจะขอให้ดร.วัลลีนะครับ ได้เล่าถึงประวัติของตัวเองคร่าวๆก่อนครับ
ค่ะ สวัสดีนะคะ วัลลี คลินชัยค่ะ ปัจจุบันทำงานอยู่ที่โรงเรียนปรินส์รอยวิทยาลัยค่ะ ในตำแหน่งผู้ช่วยผู้อำนวยการระดับประถมศึกษานะคะ ทำงานที่โรงเรียนแห่งนี้มา ยี่สิบสาม ปีแล้วค่ะ เดิมทีเนี่ยเป็นครูผู้สอนรายวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ สอนรายวิชาคณิตศาสตร์ประถมศึกษาตอนปลายเป็นเวลา สิบสาม ปีนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยค่ะ ได้รับมอบหมายให้ทำตำแหน่งหัวหน้างานวิชาการและประกันคุณภาพ ระดับประถมศึกษาตอนปลายค่ะ เป็นระยะเวลาก็ แปด ปีก่อนที่จะมาเป็นตำแหน่งในปัจจุบันนี้นะคะ
ก่อนอื่นผมก็อยากจะถอดบทเรียนนะครับ ก็คือว่าปัจจัยที่สำคัญของการบริหารงานในสถานศึกษานะครับ ที่นำไปสู่ความสำเร็จนั้นมีปัจจัยอะไรบ้างครับผม
ค่ะ จริงๆในการบริหารระดับประถมศึกษานี้นะคะ เราเป็น part หนึ่งของโรงเรียนปรินส์รอยวิทยาลัยที่โรงเรียนของเราเป็นโรงเรียนขนาดใหญ่ค่ะ มีตั้งแต่ระดับอนุบาลสามจนถึงมัธยมศึกษาปีที่หกนะคะ ดังนั้นเราบริหารงานเป็นเหมือนโรงเรียนเล็กในโรงเรียนใหญ่ค่ะ แน่นอนค่ะ โรงเรียนขนาดเนี้ยเราจะมีเป้าหมายจัดการศึกษาที่เป็นเป้าหมายเดียวกันค่ะ คือการศึกษา คือการพัฒนาอุปนิสัยนะคะ แล้วทุกๆห้าปีค่ะ เราจะมีการกำหนดวิสัยทัศน์ที่เป็นเข็มทิศของการจัดการศึกษาของทั้งโรงเรียน แล้วในแต่ละปีค่ะ เราก็จะถอดวิสัยทัศน์ออกมาเป็นจุดเน้นที่เราจะนำจุดเน้นตรงนี้ลงสู่หลักสูตรการเรียนการสอนตลอดจนถึงงานโครงการต่างๆที่เกิดขึ้นทั้งโรงเรียนค่ะ แน่นอนใน part ของโรงเรียนเล็กที่ประถมศึกษาแห่งนี้ เราก็มีการบริหารงานที่เป็นเป้าหมายเดียวกันของโรงเรียน จริงๆปัจจัยในการบริหารงานที่ตนเองทำอยู่นะคะ สิ่งหนึ่งคือเราจะต้องอาทำให้องค์กรบุคลากรที่อยู่ในระดับประถมศึกษาทุกคนเนี่ยมีเป้าหมายในการจัดการศึกษาในการดูแลนักเรียนเนี่ยที่เป็นเป้าหมายเดียวกัน คือเป้าหมายใหญ่ของโรงเรียนนะคะ แล้วก็เราจะต้องสร้างความตระหนักค่ะ สร้างความตระหนักให้ครูทุกคนเนี่ยรู้สึกว่าเป็นเจ้าของโรงเรียนร่วมกันนะคะ คือหมายความว่ามีส่วนร่วมในการเป็นเจ้าของร่วมกัน มีความภาคภูมิใจด้วยกัน ถ้าโรงเรียนก้าวหน้าเนี่ยเราก็จะก้าวหน้าไปด้วยกัน เราก็ภูมิใจด้วยกัน แต่ถ้าโรงเรียนรู้สึกว่ามีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยเราจะร่วมกันแก้ไข ไม่เพียงแต่ผู้บริหารเท่านั้นนะคะ ถ้าทุกคนร่วมเป็นเจ้าของด้วยกันเนี่ย ทั้งผู้บริหาร ทั้งครูผู้สอนค่ะ ฝ่ายสนับสนุนการสอนค่ะ รวมทั้งนักการภารโรงและรปภนะคะ เราจะเดินทางไปพร้อมกัน และเราจะดูแลโรงเรียนแห่งนี้ไปด้วยกันค่ะ
ครับ
มีอีกสิ่งหนึ่งนะคะที่เป็นปัจจัยสำคัญค่ะ ก็คือว่าเราต้องเคารพค่ะ แล้วก็ให้เกียรติในศักยภาพ มองจุดดีของแต่ละคนนะคะ แล้วก็เลือกและมอบโอกาสให้เขาทำตามศักยภาพที่เขามี ถ้าเขาทำตามศักยภาพที่เขามีอย่างโดดเด่นแล้วเนี่ย โดยที่เราไม่ไปมองข้อด้อยของเขานะคะ เขาจะทำอย่างมีความสุข จะทำอย่างเต็มใจเมื่อเราให้เกียรติเขา แล้วงานทุกอย่างเนี่ยแต่ละคนเนี่ยไปทำงานร่วมกันเนี่ยก็จะเติมเต็มผนึกพลังประสานงานร่วมกัน แล้วเกิดประสบผลสำเร็จด้วยกันค่ะ
โอ้ครับผม
ค่ะ
จากปัจจัยหลักสำคัญสำคัญทั้งสามด้านนะครับก็คือหนึ่งมีเป้าหมายเดียวกันนะครับ
ค่ะ
สอง
รู้สึกเป็นส่วนร่วม
รู้สึกเป็นเจ้าของโรงเรียนนะครับสามก็คือการดึงศักยภาพ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ของบุคลากรมานะครับนี่ก็คือปัจจัยปัจจัยแล้วก็เทคนิคและวิธีการนะครับของผู้บริหารมืออาชีพของของดรออยนะครับสุดท้ายนี้ผมก็อยากจะให้ดรวัลลีนะครับหรือดรออยของผมนะครับได้ฝากอะไรถึงคนที่จะเข้ามาเป็นผู้ผู้บริหารยุคใหม่นะครับยุคการเปลี่ยนแปลงแล้วก็มีความหลากหลายในเจเนอเรชันแบบนี้ครับ
ค่ะ ก็หลักๆเลยนะคะที่ตัวเองอ่ะใช้เป็นหลักในการบริหารงานนะคะ ก็คืออ่านงานให้ออกค่ะ แล้วก็เลือกคนให้เหมาะสมกับงานค่ะ ประเด็นแรกคืออ่านงานให้ออกหมายความว่าผู้บริหารยุคใหม่อะค่ะ เมื่อคุณน่ะจะลงงานใดๆก็ตามเนี่ย คุณน่ะจะต้องรู้จริงรู้ลึกในงานที่คุณกำลังจะลง ถึงแม้บางงานบางอย่างเนี่ยคุณไม่ทราบหรือว่ายังไม่รู้เท่าที่ควรเนี่ย จะต้องศึกษาค่ะ จะต้องค้นคว้า จะต้องเรียนรู้ จะต้องให้เข้าใจอย่างถ่องแท้ คุณถึงจะอธิบายงาน แล้วก็เลือกลงงานให้เหมาะสมกับบุคลากรในระดับชั้น หรือในกลุ่มสาระนะคะ แต่ไม่เพียงเท่านั้นนะคะ เมื่อคุณอ่านงานให้ออกแล้วเนี่ย คุณจะต้องดึงศักยภาพจุดดีของแต่ละคนที่มีอยู่ในตัวตนนะคะ แล้วก็เลือกมอบหมายงานให้เหมาะสมค่ะ และเขาก็จะทำงานอย่างมีความสุข แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ผู้บริหารเนี่ย ต้องนำความรู้ที่รู้จริงเนี่ยค่ะเดินเคียงข้างกับผู้ปฏิบัตินะคะตลอดระยะเวลาการทำงานเนี่ยถ้าผู้ปฏิบัติมีปัญหาพบอุปสรรคใดๆเนี่ย เขาจะต้องกลับมาถามผู้บริหารค่ะแล้วผู้บริหารจะต้องร่วมแก้ไขปัญหามีส่วนร่วมไปจนถึงงาน สำเร็จปลายทางนะคะ ก็มันก็เป็นหลักการสองหลักการง่ายๆที่เราจะใช้ในการบริหารงานยุคใหม่ค่ะเพราะฉะนั้นในการเป็นผู้นำนะคะ เราต้องเป็นแม่ทัพที่ดีแล้วสุดท้ายเนี่ย เราก็จะประสบผลสำเร็จทั้งงานแล้วก็ได้ใจของผู้ปฏิบัติด้วยค่ะ ค่ะ
ครับผมจากการถอด บทเรียนนะครับของผู้บริหารมืออาชีพนะครับหรือพอดแคสต์ในวันนี้นะครับผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะทำให้ นักศึกษาปริญญาโทสาขาบริหารการศึกษาหรือผู้ที่สนใจที่จะเข้ามาเป็นผู้บริหารนะครับก็สามารถนำหลักคิดแนวคิดแล้วก็ปัจจัยนะครับจากดร.วัลลี คลินชัยนะครับผู้ช่วยผู้อำนวยการระดับประถมโรงเรียนปรินส์รอยเยลวิทยาลัยจังหวัดเชียงใหม่นะครับสามารถนำไปปรับใช้ในอนาคตได้ครับสุดท้ายนี้ผมก็ขอขอบพระคุณดร.วัลลี
ค่ะ
คลินชัยอีกครั้งหนึ่งครับ
ค่ะ ยินดีค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ